เยอะ
ถึงเวลาลุยกันแล้ว
ผมชอบเพลงนี้นะ ดนตรีแบบตอนเขาขึ้นนะเพราะดีตึงตึงตึง
วงแหวน
มีน้องส่งมาให้นะฮะบอกว่าชอบเพลงนี้นะเออผมก็ชอบดีเหมือนกันเพราะดี เปิดดังไม่ได้ติดลิขสิทธิ์ โย่ อ่าดูเกมมาดีกว่าครับผมนะทางด้านของทีม ที ยู เอฟ เออไม่ใช่ดิทีม เอส โอ เอส ครับก็มี ห้าสิบ หนึ่งร้อยหนึ่งคันนะ เอส สาม หนึ่งคันและ ที หนึ่ง หนึ่งคันครับส่วน ที เค เค ครับมี เอส สาม หนึ่งคัน หกเก้า หนึ่งคันแล้วก็ ที หนึ่ง หนึ่งคันครับ มาดูกันว่าจะเป็นเช่นไรเกมนี้ครับเป็นเกมตัดสินหรือเปล่าครับจะจบเลยไหมหรือจะมีอีกหนึ่งเกมต้องมาดูลุ้นกันนี่ครับแล้วก็เลดี้มาเฟียนำทีมมามีชาลีเจ็ดศูนย์ตามหลังมาครับ เอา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  แล้วก็ทางด้านของเลดี้มาเฟียกับชาลีครับมาแล้วฮะเล่นแผนแคปแน่ๆ จึงจึงเจาะจึงจึง ซาราเฮ คือบาโร อูแล้วครับด้านบนนะฮะอ้อมมาแล้วอูแล้วโผล่มาหนึ่งคันนะด้านบนเห็นแวบๆใครเอ่ย นาเดียโนเซียเจ็ดครับ แต่ว่าตรงนี้มีเอ่อกูวาวนะที่ดักอยู่ อูแล้วก็ตายอีกแล้วครับเลน นี่ฮะนาเดียโนเซีย ดอกเดียวเลยแล้วก็เลดี้มาเฟียครับกับทางด้านของชาลีมาแคปบ้านแล้วครับ โอ้รู้สึกว่าจะเล่นแผนเดียวกับทีมตะกี้เลยนะ ฉากนี้แหละเล่นแบบนี้เลย เอ่อตะกี้ฮะคู่ที่แล้วเนี่ย แผนเดียวกันเลยทีมจุกรูเนี่ย นี่ครับ จุกรูกับโรงแรมกิโออ๋อใช่ใช่ดิทีมจุกรูเนี่ยก็เป็นแคลน ที ยู เอฟ นะและนี่ก็ ที ยู เอฟ ครับ ทีมเดียวกันเลย ต้องดูเวลาครับว่าใครจะชนะ ตอนนี้ครับทางด้านของทีม เอส โอ เอส เนี่ยปาไปแล้วเก้าสิบแล้วครับ แล้วก็โดนยิงครับ
ตีนตะขาบถูกยิง
แล้วก็เนี่ยครับมา reset ได้ครับแล้วก็เข้ามานะโรโบฟุกครับแล้วก็ด้านหน้ามา โอ้โห จะทำอย่างไรโดน reset แบบนี้ครับต้องกลับไปที่ฐานแล้วนะครับ คือจะยื้อไปก็ไม่ทันเพราะเวลาเขานำอยู่ครับแล้วเนี่ยฮะเวลาอีกประมาณหกสิบ สี่สิบครับ ขึ้นมาแล้วตอนนี้ฮะ โอ้โห จะทันไหมครับโอ้ยแล้วก็โดนไปแล้วเหลือลิลมาเฟียคนเดียวอีกแล้ว โอ้โหอุ้ยแล้วก็โดนยิงดักครับสองคันครับเป็นโลโบฟุกกับโมโมบอสแมนนี่มาดักฆ่ายิงสาวตรงนี้อยู่ นี่ฮะ และแล้วก็ เรียบร้อยหรือเปล่าครับ รถถังก็จะตายฮะ โอ้โห เอาฆ่าได้เหมือนกันเอาไม่แน่แล้วนะครับต้องมาดูว่าจะสู้ได้ไหมเลดี้มาเฟียได้ก็แต่ว่าไม่ทันอยู่ดีครับแต้มร้อยไปแล้ว จบเกมครับสองต่อศูนย์ครับเป็นชัยชนะของ ที เอส เค เค ครับ